โซโลกับการเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของชายตาเหี่ยวครับในเวลานี้เนี่ยโซโลก็นับได้ว่าเป็นคู่แข่งตัวอันตรายเป็นคู่แข่งตัวเต็งของตาเหี่ยวได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของโซโลแล้วก็ตาเหี่ยวครับหลังจากที่โซโลเอาชนะคิงได้เลยนะครับและตอนนี้เนี่ยฝีมือของโซโลเมื่อเปรียบเทียบกับตาเหี่ยวแล้วจะอยู่ในระดับไหนครับแล้วโซโลในเวลานี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญของตาเหี่ยวได้หรือยังนะครับเป็นตัวเต็งผู้ท้าชิงการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของตาเหี่ยวได้อย่างสมภาคภูมิแล้วหรือยังครับผมก็จะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันในคลิปนี้นะที่เราเห็นนะครับตอนที่โซโลต่อสู้กับไคโดนี่ก็โหดมากเหมือนกันนะครับโจมตีทะลุเกล็ดมังกรของไคโดได้ครับใช้ท่าอาชูล่าในการสร้างบาดแผลใหม่ให้กับไคโดได้ครับและอย่างตอนล่าสุดนี่เลยครับความสามารถแล้วก็สเกลพลังล่าสุดของโซโลครับการควบคุมดาบเอ็นมาร์ของโซโลได้นะครับล่าสุดเนี่ยในการปราบคิงเนอะนะครับก็มีการโจมตีด้วยฮาคิสายฟ้าสีดำนะครับเป็นความสามารถที่อยู่ในระดับจักรพรรดิเลยก็ว่าได้ครับอย่างไคโดครับผมอ่าใช้ฮาคิสายฟ้าสีดำได้ครับลูฟี่ยามาโตะอะไรพวกนี้ครับปีแต่ตัวโหดๆนะที่ใช้ได้ครับเชื่อว่าใครหลายคนที่เห็นว่าโซโลเนี่ยมีพลังความสามารถที่มันอยู่ในระดับเดียวกับที่จักรพรรดิเขาใช้กันนะครับบางคนอาจจะมองว่าโซโลเนี่ยฝีมืออยู่ในระดับเดียวกับตาเหี่ยวไปแล้วนะครับเออชนะมือขวาจักรพรรดิได้สักขนาดนี้นะครับผมฝีมือเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าตาเหี่ยวแน่นอนนะครับในตอนนี้ผมมองว่าเฮ้ยโซโลเนี่ยมันก็ยกระดับตัวเองขึ้นมามากจริงๆนะครับผมแข็งแกร่งขึ้นมามากนะครับต่อให้ตาเหี่ยวเจอโซโลในเวลานี้เนี่ยก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้างนะแต่เนื่องด้วยพลังใหม่ล่าสุดของโซโลนะครับกับการใช้ฮาคิสีดำเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเหมือนแบบทีเด็ดนะครับเป็นเหมือนท่า ulti เป็นเหมือนท่าไม้ตายนะคาดว่าโซโลเนี่ยน่าจะมีขีดจำกัดในการใช้สเกลพลังที่มันสูงระดับนี้อยู่นะครับอาจจะยังไม่ถึงกับขั้นที่ว่าจะใช้ได้เป็นระยะเวลานานๆติดต่อกันครับคงไม่ถึงกับขั้นที่ว่าแหมจะโจมตีแต่ละครั้งนะครับก็เปล่งฮาคิสายฟ้าสีดำมาโจมตีมาฟาดฟันศัตรูกันทุกกระบวนท่าดาบอะไรขนาดนั้นนะ มันน่าจะมีขีดจำกัดอยู่ครับอารมณ์ประมาณว่าถ้าโซโลจะใช้ฮาคิสายฟ้าสีดำเนี่ยก็คงจะเป็นแบบจังหวะทีเด็ดทีขาดนะครับจังหวะในการเผด็จศึกศัตรูนะครับเป็นจังหวะในการใช้ท่าไม้ตายของโซโลนะฮะเป็นจังหวะในการตัดสินกับศัตรูนะครับว่าเออถ้าใช้พลังระดับนี้เนี่ยฟันเปรี้ยงเดียวเนี่ยเอาให้รู้ผลแพ้ชนะไปเลยอะไรประมาณนั้นนะเพราะอย่างที่เห็นนะครับว่าโซโลเองเนี่ยก็เพิ่งจะใช้พลังระดับนี้ได้เป็นครั้งแรกนะผมอาจจะต้องให้เวลาโซโลนะครับในการพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนตรงนี้อีกสักนิดนึงนะถึงจะมีการใช้ที่มันชำนาญมีความสมบูรณ์คล่องแคล่วมากกว่านี้ครับส่วนด้านตาเหี่ยวเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยมาที่ชัดเจนครับว่า มีความสามารถที่ใช้ฮาคิสายฟ้าสีดำได้หรือเปล่าครับแต่ครั้นี้ตาเหี่ยวเนี่ยก็ต่อสู้กับแชงค์มาอย่างยาวนานครับแชงค์เป็นจักรพรรดิมีฮาคิราชันนะและอย่างที่เราเห็นครับว่าพวกระดับจักรพรรดิแห่งโลกใหม่ที่เป็นระดับตำนานด้วยกันทั้งนั้นนะครับการใช้ฮาคิราชันระดับสูงแล้วก็เอาฮาคิสายฟ้าสีดำมาโจมตีศัตรูนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องที่จักรพรรดิทุกคนเนี่ยทำได้กันเป็น basic อยู่แล้วครับผมผมก็เลยมองว่าตัวแชงค์เองเนี่ยก็น่าจะใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นครับผมสำหรับตาเหี่ยวเนี่ยที่เป็นคู่แข่งแชงค์แล้วก็ประลองกันมานับครั้งไม่ถ้วนครับผมมองว่าตัวตาเหี่ยวเองเนี่ยก็น่าจะสามารถใช้ฮาคิสายฟ้าสีดำในการต่อสู้ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าการเผชิญหน้ากับแชงค์เนี่ยมันก็ต้องมีสเกลพลังมีท่าโจมตีที่มันรุนแรงพอๆกันใกล้เคียงกันนะผมมันถึงจะวัดกันได้ถึงจะต่อสู้กันอย่างสูสีได้นะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับว่าระดับตาเหี่ยวเนี่ยการใช้ฮาคิสายฟ้าสีดำนะครับก็คงจะใช้ได้แบบคล่องแคล่วชำนาญเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสามารถที่จะใช้พลังแบบนี้เนี่ยได้ดั่งใจนึกได้อย่างที่เขาต้องการครับจะใช้กระบวนท่าไหนจะฟาดฟันแบบไหนครับถ้าผสมผสานฮาคิสายฟ้าสีดำเข้าไปด้วยนะก็จะมีท่าโจมตีที่มันทำลายล้างแล้วก็รุนแรงมหาศาลนะเปรียบเทียบตรงนี้ก่อนนะครับโซโลชนะคิงได้โซโลเก่งครับแต่ว่าตาเหี่ยวเนี่ยเป็นคู่แข่งกับแชงนะครับผมผมเลยรู้สึกว่าอ่ะเครดิตตรงนี้นะตัวตาเหี่ยวนะครับผมยังมีเครดิตดูดีกว่านะครับส่วนเรื่องการใช้ฮาคิสายฟ้าสีดำนะครับผมก็จะบอกว่าไอ้ตาเหี่ยวเนี่ยท้ายที่สุดนะน่าจะมีความชำนาญมีความถนัดคล่องแคล่วมากกว่าโซโลอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันครับถึงแม้ว่าผมจะมองว่าตาเหี่ยวเนี่ยมีความเหนือโซโลอยู่นะครับแต่สำหรับแฟนคลับโซโลเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยผมก็มองว่าในปัจจุบันนี้ครับโซโลเนี่ยกลายเป็นคู่แข่งนะครับตัวเต็งในการท้าชิงตำแหน่งนักดาบอันดับหนึ่งของตาเหี่ยวได้อย่างสมภาคภูมิไปแล้วนั่นเองครับก็ลองเปรียบเทียบกับวิสต้าดูครับผมวิสต้าเนี่ยอ่ะเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าเราเนี่ยบอกว่าวิสต้าเนี่ยครับมีฝีมือดาบที่ดีมากครับและวิสต้าเนี่ยนับว่าเป็นคู่แข่งของตาเหี่ยวได้เลยครับวิสต้าเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยที่ห้าของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวใช่ไหมครับก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นระดับแม่ทัพจักรพรรดิคนหนึ่งนะแล้วโซโลในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับแม่ทัพจักรพรรดิคนหนึ่งไปอยู่แล้วแน่นอนครับแถมเครดิตเนี่ยอาจจะดูดีกว่าวิสต้านิดหนึ่งด้วยซ้ำไปครับเพราะโซโลเป็นแม่ทัพจักรพรรดิที่สามารถเอาชนะแม่ทัพจักรพรรดิอีกฝ่ายหนึ่งได้ไปแล้วนั่นนะครับโซโลเป็นมือขวาลูฟี่ชนะคิงที่เป็นมือขวาของไคโดได้นะครับถ้าเราจะมองว่าวิต้าเป็นคู่แข่งตาเหี่ยวได้ครับกับโซโลที่มีฝีมือระดับนี้แข็งแกร่งขนาดนี้ครับพิสูจน์ตัวเองเป็นที่ประจักษ์เลยนะครับผม ผมมองว่าโซโลเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าวิสต้าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวิสต้าเป็นคู่แข่งตาเหี่ยวได้โซโลเองก็ควรที่จะได้รับเกียรตินี้ด้วยเช่นกันนะครับผมผมก็ไม่รู้แหละว่าวิสต้านะครับเก่งแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าโซโลเนี่ยอาจจะดูดีกว่าวิสต้าไปแล้วด้วยซ้ำนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าผลงานมันเป็นที่ประจักษ์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมชนะคิงที่มีค่าหัวเกินพันล้านได้นะครับมันชนะคนที่เป็นระดับแม่ทัพจักรพรรดิไปแล้วอ่ะแล้วแบบชนะคนที่เป็นมือขวาไคโด ด้วยแล้วคิงคือแม่งอย่างเก่งอะแบบเผ่าลูนาเลียนะครับสไตล์การต่อสู้ก็หลากหลายนะความสามารถจากผลปีศาจก็มีเพลงดาบก็ใช้ได้ครับผมคือมันแบบสารพัดความเก่งกาจมากเลยนะคิงนะแต่โซโลเนี่ยครับก็มี sense การต่อสู้ที่ดีครับกระบวนท่าดาบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมีท่าโจมตีใหม่ๆรุนแรงพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับผมมี sense การต่อสู้ที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์แล้วก็พลิกจุดที่เสียเปรียบศัตรูกลับมาเอาชนะศัตรูได้นะจริงๆแล้วอ่ะถ้าผมจะอวยต่อสักนิดหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะออกตัวแรงไปหรือเปล่านะครับจากที่มองมองดูนะในเหล่าบรรดานักดาบด้วยกันเนี่ยผมยังไม่เห็นแววคนอื่นที่มันจะมีใครเก่งกว่าโซโลในเวลาเดียวนะนอกจากตาเหี่ยวนะ นั่นแปลว่าครับถ้าพูดถึงอ่าคนที่เป็นนักดาบสายเวนักดาบเลยครับแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคนนึงเนี่ยครับผมรู้สึกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยโซโลเนี่ยก็คงเป็นเบอร์สองนะครับเป็นรองตาเหี่ยวที่เป็นเบอร์หนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่าขออวยกันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยครับคือตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีนักดาบหลายคนเหมือนกันนะที่แบบเก่งๆฝีมือดีๆนะแต่ว่ามันบังเอิญว่าไอ้นักดาบพวกนั้นเนี่ยมันมีพลังพิเศษจากผลปีศาจด้วยไงเข้าใจไหมก็เลยไม่อยากจะนับว่าเป็นนักดาบเพลียวๆสักเท่าไหร่ครับอย่างเช่นอาเจ้าฟูจิโทระอย่างเงี้ยครับผมเจ้าชิริวนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีผลปีศาจนะแต่ตอนนี้แม่งมีพลังล่องหนไปแล้ว <laughs> มันมีพลังล่องหนไปแล้วไงครับหรืออย่างลองครับผมก็มีผลปีศาจครับส่วนพวกนักดาบคนอื่นๆครับคาเวนดิสอ่าคาเวนดิสนี่น่าจะเทียบโซโลไม่ได้แล้วครับผมโดนโซโลทิ้งห่างไปเยอะแล้วแชงหรือเลลี่ครับผมมองว่าสองคนนี้เนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้มีความวอนนะครับหรือว่าไม่ได้อยากจะมาท้าชิงตำแหน่งนักดาบอันดับหนึ่งของโลกหรอกนะครับถึงแม้ว่าจะเก่งแข็งแกร่งนะแต่พูดถึงว่าความสนใจในการเป็นเวนักดาบเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจในเวนี้สักเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นครับผมพอลองดูตัวเลือกนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโซโลเนี่ยคงเป็นรองแค่ตาเหี่ยวคนเดียวเท่านั้นครับผมวงเล็บนะในสายเวนักดาบในสายคนที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าจะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเป็นนักดาบเบอร์หนึ่งของโลกอะไรประมาณนั้นนะผมเท่ากับว่าเส้นทางที่โซโลเนี่ยจะได้กลายเป็นนักดาบหนึ่งของโลกเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลนั่นเองครับผมก็ตามหัวข้อคลิปนี้เลยครับผมค่อนข้างอวยโซโลกันเต็มที่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นชายที่เป็นตัวเต็งที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเป็นตัวท้าชิงอันดับหนึ่งของชายตาเหี่ยวได้เลยละครับก็ทิ้งท้ายไว้อย่างที่บอกกันเป็นประจำนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการคิดวิเคราะห์ของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเพราะว่าผมอาจจะอวยโซโลเยอะไปนิดนึงนะผม <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีคนที่แบบเก่งกว่าโซโลนะครับเป็นนักดาบเพียวๆไม่กินผลปีศาจโหดกว่าโซโลปรากฏตัวขึ้นมาก็ได้อะไรก็ว่าไปครับผมนะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อีกเช่นเคยครับผมช่วงท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมคลิปนี้ครับการดูคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมอย่างมากๆเลยนะครับผมอ่าใครที่ดูประจำแต่ว่าไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ไม่เป็นไรครับแค่ดูเฉยๆเนี่ยก็ขอบคุณมากๆแล้วนะเป็นการสนับสนุนเราอย่างดีเยี่ยมอย่างดียิ่งอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ